โอ้โห ออมชมพู ของน้าเล็กงามแล้วนะ คือ เขาเลื้อยขึ้น เต็มแบบสุดยอดตอไม้แล้วนะเนี่ย ถ้าใครดูตั้งแต่แรกๆนะเล็กก็จะ นี่แหละ มันค่อยเกาะค่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่แรกก็จะมี ตอโผล่จะไม่ค่อยสวย แต่ตอนนี้ เขาขึ้น ท่วมตอแล้วนะ สวยงาม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าก็เนี่ยแหละ กาแฟชมสวนฮะ สวนที่เราแต่งเอง ชมเองมีความสุขเอง คือในแต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะความสวยงามของมันก็จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่า ไม้ของเรามัน เจริญเติบโตขึ้นนะ แล้วก็มี ความเขียวชอุ่มงามเพิ่มมากขึ้น เป็นมุมกาแฟที่ น้าเล็ก จัด แต่งขึ้นเองนะ คือพยายาม สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองเพื่อพัฒนา ฝีมือพัฒนา สมองตัวเองนะให้ได้รู้จักคิดรู้จักการ create ทำให้สมองเราเนี่ยไม่หยุดพัฒนานะ ลองทำดูฮะใครที่ มีโอกาสว่างๆมีต้นไม้ไม่จำเป็นต้องเป็น ไม้ที่มีราคาหรอก ไม้ที่เรามีอยู่เนี่ย อะไรก็ได้ นะ แล้วก็ วัสดุปลูกเนี่ย ก็ที่เรามีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตอไม้ไม่ว่าจะเป็นตะกร้านะ กระถาง ของเก่าที่มีอยู่ไม่ต้องไปลงทุนนะ เอามาฝึกทำนะ สวยก็ค่อยตกแต่งเพิ่มไปเรื่อยๆนะยังไม่สวยก็ค่อยนะ มีอะไรมาเสริมเติมแต่งก็ทำไปนะ นี่ คือเราเห็นแล้วก็มีความสุขกับ ไม้ของเรา อุปกรณ์ตกแต่งก็หาเอาแถวนี้แหละนะ ล้อจักรยานของเด็กที่เขาทิ้งแล้วนะไม่ใช้ เราก็เอามา ดีกว่าที่จะปล่อยให้เป็นขยะนะ ไปโยนเป็นขยะก็ไร้ค่า แถมยังสร้างมลพิษให้ โลกเราอีกนะ นี่แหละที่เขาประชุมกันอยู่ที่ประเทศไหนนะตุรกีหรืออะไรเนี่ย เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย ถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ ไม่จำเป็นต้องเยอะละฮะ ทุกบ้านทุกหลังปลูกต้นไม้นะช่วยลดปริมาณขยะ แยกขยะให้ถูกต้อง ขยะที่สามารถเอามาใช้ได้ก็ สร้างประโยชน์ต่อ ขยะที่สามารถเอาไป รีไซเคิลก็ ส่งไปนะขยะอันไหนที่สามารถที่จะแยกเป็นเศษอาหารเป็นปุ๋ยก็ทำไป เนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้นะ ทุกบ้านนะ มันจะ ทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น ค่าใช้จ่ายเราก็จะลดลง ปลูกต้นไม้เราก็ไม่ต้องไปหาซื้อกระถางไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์นะ หาเอาตามรั้วตามสวนเราเลยนะ กาบมะพร้าวสับนะ ที่มันร่วงอยู่ตาม ใต้ต้นมะพร้าวก็หาเอามาทำได้ นาเล็กอยู่ใกล้คลองก็ไอ้ที่ลอยมากับคลองนั่นแหละ ก็สามารถที่จะ สร้าง ประโยชน์ได้ ยิ่งเป็นมะพร้าวที่มันแช่น้ำแล้วมันเน่าแล้วเนี่ยโอ้โหดีเลย เอามาสับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาเป็น เครื่องปลูกได้นะ ปลูกไม้ของเราสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยแหละลองทำดูฮะ ถ้าเรามีกระบวนการคิดแบบนี้ รับรองว่า ภาวะโลกร้อนเนี่ยมันก็จะ ค่อยเย็นลงค่อยเย็นลง ปริมาณขยะมันก็จะลดลง นะ ความน่าอยู่ของโลกเรามันก็จะ ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวไปดูฮะว่าน้าเล็กทำอะไรไปบ้าง ที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนเรา นี่ฮะไม้นั่นเลยก็เริ่มสวยเริ่มงามกันแล้ว อันนี้ ฟิโลพลูจินะ โฟมที่ ฟองน้ำที่อยู่ตาม เบาะรถเบาะ อะไรเนี่ยก็สามารถที่เอามาเป็นที่ผูกเกาะเขาได้นะเนี่ย ช่วยได้ดีเลยนะ เป็นที่ยึดเกาะที่ ยึดเหนี่ยวของต้นฟิโล ก็ทำง่ายๆฮะไม่ได้ พิถีพิถันอะไรมากมาย ล้อยางเด็กนะของรถจักรยานเด็กเนี่ย ก็มาเป็นองค์ประกอบ ตะแกรงต่างๆนะก็ใช้ได้นะเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับเราจะจินตนาการ ที่จะสร้าง สิ่งเหล่านั้นขึ้นนะไม่จำเป็นต้องเหมือนน้าเล็กหรอกทำอะไรก็ได้ เนี่ยพอมันเกิดมัน ไม้เราเลื้อยขึ้น เต็มตอนะก็มาโชว์ความงาม นะ องค์ประกอบมันก็จะเริ่มแบบ สวยงามขึ้นสมดุลขึ้นนะ เนี่ย ต่อไม้เปล่าๆขึ้นมามันก็งามอยู่แล้ว มีตะแกรงมี ล้อรถมันก็สวยงาม ยิ่งถ่ายตอนกลางคืนนะเพราะว่าตัวนี้มี สะท้อนแสงมีแสงแบบ สะท้อน สวยงาม นี่ ต่อไม้เก่าๆรากไม้เก่าๆที่มันปลวกไม่กินแล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ได้ฮะดีกว่าจะเผาถ่านหรือว่าเผาทิ้ง ถ้าเอาเผาทิ้งเนี่ย ก็ หมดในวันนั้นแหละ แต่ถ้ามาปลูกต้นไม้เนี่ยโอ้โหอยู่ได้ หลายสิบปีเลย เนี่ยไม้อย่างเงี้ย ที่เขาขายกันนะที่เขาขายสลับ ตอเปล่าๆนะฮะ200-300 500นะ เห็นไหมฮะ คือที่คน เป็นแม่ค้าขายต้นไม้เนี่ยเขาเอามาวางขายเนี่ย ขายได้เลยฮะนะ ใส่กระถางแบบเนี้ย หรือว่าใส่ทำฐานทำอะไรให้วางได้เนี่ย มีราคาเลย นี่เห็นไหม รถเด็กเล่นเก่าๆนั่นเลยก็เอามาเป็นองค์ประกอบมา อันนี้เป็นต้นปาล์มนะ ต้นปาล์มต้นหมากที่เขา เอาไปทิ้งขยะนะเล็กก็เห็นมัน ก็มา ผูกเกาะก็ดีเหมือนกันนะ และข้างหลังก็คือกาบปาล์มนะ ปาล์มฟ้า ที่มันลอยน้ำมา เนี่ยก็เอามาเป็นองค์ประกอบ กว่ามันที่มันจะผุทิ้งอ่ะมันก็เป็นที่ยึดเกาะเป็นปุ๋ยให้กับไม้ของเราได้ นี่เห็นไหม โหย่านะสายพันธุ์ต่างๆ มะพร้าวทั้งลูกเลยฮะน้าเล็กเฉาะเฉาะเฉาะแล้วก็ ใส่ชำเข้าไปพอเขาเกิดแล้วก็เอามาประดับได้ เห็นไหม มันสวยงามฮะ เนี่ยตะกร้าเก่า ที่แบบมันพังแล้วหรือว่ามันเลิกใช้แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้เป็นต้น จันผาที่มันตาย ข้างในมันก็จะ เป็นที่แบบว่าผุๆนะ อะไรก็เอามาเสียบตอไม้แล้วก็ ชำปลูกต้น เนี่ยตระกูลอีพินะ พลูหยกเขียวอะไรเงี้ย เห็นไหมสวยงาม นี่ ตอไม้ลอยน้ำมาก็ใช้ประโยชน์ได้ นี่เห็นไหม ไม้ไผ่ลอยน้ำมา เอามาปลูกไอ้ พลูยักษ์ด่าง มันก็สามารถที่จะเกาะได้นะเนี่ยมันก็เลื้อยพันนะ พอขึ้นเต็มมันก็จะสวย นี่แหละ เราช่วยกันลดภาวะโลกร้อนแบบนี้ ทุกบ้านทุกครัวเรือนนะ ปริมาณขยะนี่ว่าจะหายาก นะ สิ่งของที่เหลือใช้ต่างๆมันก็จะหายากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรามาใช้ประโยชน์ให้คุ้ม นะก็ฝากไว้นะเผื่อว่าจะได้ช่วยกัน ลดปริมาณขยะนะลดภาวะโลกร้อนนะ เพิ่มสีเขียวให้กับโลกของเรา อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ